พิษครับ วันนี้เรามาเก็บผักหน้าบ้านกัน มีทุกอย่างครับ ผักปลอดสารพิษ Red
Red oak Red oak
ผักขึ้นช่าย บ้านเราเรียกผักกำปืนนะคะ
นี่ค่ะ มะเขือ
มะเขือ ปลอดสารพิษค่ะ
ออร์แกนิกทุกอย่างนะคะ ออร์แกนิกทุกอย่าง
ตะวันก็มีค่ะ
ขออภัยนะคะ นางแบบใส่ชุดแบบชุดนอน ชุดนอนตั้งแต่เมื่อคืนแล้วค่ะ
อย่าไปโฟกัสที่เกียกนะคะ
ค่ะ มะเขือมื่นก็มีอ่ะ กระเจี๊ยบอ่ะ
นี่นะคะ เรามีมะเขือมื่นนะคะ มีกระเจี๊ยบ
กระเจี๊ยบ หน่วยก็ลอง นี่ก็มันแล้วกระดาษกองกระดาษกระดาษ
จริงๆ แล้วบ้านเราไม่ต้องซื้อผักอะไรกินเลยก็ได้ ปลอดสารพิษหมด
ปลอดสารพิษหมด